สวัสดีครับ FCPD Fishing วันนี้จะพามาตกแบบสายรั้งปลากินเข้าปากเหมือนในคลิปก่อนๆนะครับ ก็อันนี้ก็มาตกก็เลยจะมาขึ้นสายเมน อันนี้เป็นสายเมนแม็กซิม่า10 ปอนด์นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นสายนะครับ อันนี้ผมมัดปลายข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ใส่ stopper นะครับ เม็ด2เม็ดข้างบน แล้วก็ร้อยตัวเสียบทุ่นเข้าไปนะครับ นี่เม็ดข้างล่างอีก2อันนี่แล้วก็นี่นะครับ ลูกหมุนถังเบอร์8ใช้ตัวเดียวกับทุ่นชิงหลิวสายรั้งนะครับ ผมชอบมัดเงื่อนเลข8นี่ก็ทำแบบนี้แล้วก็หมุนขึ้นข้างบนประมาณสัก 6-7 รอบนะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไปข้างล่างตรงนี้ เงื่อนอันนี้ค่อยๆลูดนะครับ อย่าให้มันหยิกค่อยๆลูดนี่ได้แล้ว ส่วนทุ่นที่ใช้นะครับนี่จะใช้เป็นสีดำหางตันนะครับ วิธีดูแรงยกของทุ่นนะครับ เราก็ถอยไปดูนะครับ อันนี้โทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะชัดนี่แรงยกของลูกหมุนกับทุ่นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณ7ข้อสีนะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามามัดชิ่งกันครับ ชิ่งเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเบอร์3ครับวันนี้ คือชีก็ว่าแนะนำตอนเช้าๆนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณจีโน่เบอร์3เพราะว่าสายบ่อเหมาเน้นงัดนะครับ มัดชิ่งแรก15 เซนนะครับ นี่นะครับชิ่งถ้าจะให้กินเข้าปากแนะนำว่าใช้ชิ่งประมาณเบอร์ 1.5 ถึง 2.5 นะครับนี่ชิ่งจะใช้เป็นตัวนี้ มัดชิ่งแรกนะครับ เงื่อนมัดตะขอนะครับ อยู่ที่คนถนัดนะครับ ผมจะชอบมัดเป็นแบบนี้ก่อนครับ ทบแบบนี้ แล้วก็ตะขอเนี่ยครับ มาเสียบข้างบนนี้ แล้วก็หมุนประมาณนี้นะครับ สัก 7-8 รอบหมุนเสร็จแล้วก็บีบตรงนี้ไว้ครับ แล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงเส้นใต้ ค่อยๆดึงนะครับ เพราะว่ากลัวมันหยิกแล้วก็ดึงประมาณนี้ แล้วก็ดึงทั้งสองด้านให้แน่นนะครับ ข้างใต้ข้างบน ตะขอที่มัดควรจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับนี่จะอยู่ข้างหน้าไอ ตัวตะขอนี่ ชิงแรก 15 เซนนะครับ อันนี้ไม้บรรทัดสามารถหาซื้อได้ที่ ST Fishing นี่ 15 เซน แล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็ ผมจะชอบมัดเป็น ไอเงื่อนเลข8นะครับ สำหรับคล้องลูกหมุน เราก็ได้ ชิงแรก 15 เซนแล้วนะครับ ก็คือ มัดแบบเดิมเลยนะครับ อันนี้อาจจะ ทำไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเงื่อนบางทีแล้วแต่ถนัดกันครับ นี่ 25 เซนนะครับนี่ ก็ นี่ เอามาคล้อง ที่ลูกหมุนตัวนี้เลยนะครับ หลังจากที่ได้ชิงเสร็จแล้ว สำหรับนานามือใหม่ สอบถามกันมาได้เลยนะครับ สงสัยตรงไหน อันนี้เป็นวิธีสายรั้ง ปลากินเข้าปากนะครับ ถ้าจะเป็นสายรั้งเต็มระบบก็นูน ชิง 15 ปอนด์นะครับ แล้วไอ้ สายเมน 15 ปอนด์ชิงก็ประมาณ 15 ปอนด์นู่นนะครับ สับเต็มระบบ อันนี้คือเซตสายหน้าชิงหลิวสายหลังปลาเข้าป่านะครับ อันนี้ชิงแรก 15 เซนชิง 2 25 เซนอันนี้ตะขอเป็นเบอร์ 3 อิชิกาวะนะครับ แนะนำถ้าตกตอนเช้าๆก็ใช้ประมาณเบอร์นี้เบอร์ 3 นี่จะเป็นทุ่นสายรั้งสีดำหางตัน สวยๆแบบนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ทุกช่องทางนะครับ PD Fishing ส่วนคันที่ใช้นี้นะครับเป็น ST Fishing Black Lion นี่สวยดำแบบนี้นะครับ เป็นเบสสายรั้งปลากินพอดีครับ อันนี้ปลายคันนะครับ เด้งๆ ไวๆนิดหนึ่ง มาเดี๋ยวเรามาทำเหยื่อใหญ่ครับอันนี้เหยื่อใหญ่เป็นแบบ ธรรมดานะครับ จะ สักๆนิดนึงไม่ได้นุ่มจนเกินไป อัตราส่วนผสมของใยตัวนี้ก็ ใย1ส่วนนะครับ เนื้อจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตวง นี่นะครับ ย้าย1ส่วน เทลงไป หลังจากนั้นนะครับ ใส่น้ำอีก6ส่วน 1 2 3 4 5 6 แล้วก็เขานะครับ เขา จะได้ใหญ่แบบนี้นะครับ สำหรับที่ได้ประมาณนี้แล้วบางทีก็ ให้กลิ่นมันหายนะครับ ล้างน้ำทิ้งประมาณสัก 1-2 รอบได้ เมื่อกี้เราใส่ ใยไปกี่ส่วนนะครับ 1 ส่วน เหยื่อเนี่ยครับเป็น PD Fishing เราจะใส่เหยื่อไป 7-8 ส่วนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 หรือใครถนัดแบบ ผสมเองแบบไม่ต้องใช้อัตราส่วนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ พักไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาขยำต่อหรือขยำแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับนานา แล้วก็จะ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ คนขยำแบบนี้นะครับ คือ การที่เราใช้อัตราส่วนมันจะแม่นนะครับ คือผสมตอนไหน มันได้เท่าเก่าตลอดครับ ใย1ส่วนต่อเหยื่อ7ส่วนนะครับ จะได้ใหญ่ เหนียวเหนียวนุ่มๆประมาณนี้ ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำเหยื่อฝุ่นนะครับ เหยื่อฝุ่นก็เหมือนเดิมครับ เหยื่อ4ส่วน 1 2 3 4ส่วนนะครับ ถ้าจะให้มันนึบๆก็ ใส่น้ำ 1.5 ส่วน นะครับ อันนี้น้ำ1ส่วน แล้วก็ใส่อีก 0.5 ส่วนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ หรือใครอยากจะให้ฝุ่นก็ ใส่เหยื่อ4ส่วน น้ำ1ส่วนนะครับ มันจะฝุ่น ตกลอยได้ก็ได้ดีครับผม นี่คือ อัตราส่วนที่พอเหมาะสำหรับเหยื่อ PD นะครับ สำหรับน้าๆคนไหนที่ มีเหยื่อใยหรือเหยื่อกลูเตนก็ ลองผสมกันดูได้นะครับส่วนใหญ่ก็ที่สำคัญก็ สำคัญที่เหยื่อชิ้นด้วย นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นอัตราส่วนที่ผมผสมอันนี้คือ ก็จับจีบได้นะครับ จับจีบที่ตะขอคือ จีบแบบนี้จีบแบบนี้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตกกันเลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหาหน้าดิน นี่นะครับ ตัวหาหน้าดินจะเป็นแบบนี้ ให้เราเกี่ยว นี่นะครับ ตัวหาหน้าดินจะเป็นแบบนี้ ผมก็จะ เกี่ยวตะขอบน นี่ แล้วทุ่นก็ นี่นะครับทุ่นจะเป็นสีดำหางตันแบบนี้ เราก็ลูดขึ้นนะครับ หาหน้าดินให้ได้6ข้อสีนะครับ หาหน้าดินโดยการทอยสุดสายนะครับแล้วก็วาง โอ้อันนี้ก็ยัง สูงอยู่ สายหลังนี่ทอยสุดสายตลอดนะครับนี่ เรา หาหน้าดินเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราหาหน้าดินเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณ 5-6 ข้อ ค่อนข้างหนึบนะครับอันนี้ผสมหนึบๆอย่าจะดึงขึ้นมาประมาณนี้ ผสมน้ำเพิ่มเลยนะครับ ก็ หยิบเหยื่อประมาณนี้ครับ แล้วก็ทอยไปสุดสาย ทุ่นที่เห็นนี้จะเป็นทุ่นหลังสีดำหางตันนะครับ ทอยเหยื่อเรื่อยๆนะครับเราจะ ไม่นั่งแช่ ก็คือ ลงเหยื่อเรื่อยๆครับ ตกสายหลังเข้าปากก็โผล่ประมาณ3ข้อสี4ข้อสีนะครับ อาการยกต่อ สับได้เลยครับ นานนะครับไม่มีอาการประมาณ ไม่เกิน30วิครับทอยใหม่เลย เกี่ยวแน่นอน โอ้โห ปลาน่าจะ เข้าเล่นเหยื่อนะครับ ว้าว แรงดีตัวนี้ครับ <laughs> หนึ่งดู action คัน นี่นะครับ ต่อข้อเดียวก็ เต็มปากอยู่นะครับ ปลาก็เข้าอีกแล้วนะครับ แต่ลมค่อนข้างแรง นี่นะครับ สายหลังก็เต็มปากนะครับนะฮะ อย่าลืม ไปลองหัดตกดูนะครับ นานาคนไหน อยากลอง นิด นี่ก็ <laughs> เติมน้ำแบบบ้านๆเลยนะครับใหญ่ๆ ตอนนี้ <laughs> เกี่ยวค้างนะครับ ปลาตะเพียนเหรอ